ของปลอม
นี่คุณทำบ้าอะไรเนี่ย
นั่นสิทำไมคุณทำแบบนี้
ฉันก็แค่ทนเห็นไม่ได้ที่แฟนของคุณเอาของปลอมมาใส่ให้คุณแบบเนี้ย
จริงเหรอเน็ตทำไมคุณทำแบบนี้
ไม่จริงนะแมรี่ผมจะทำแบบนั้นทำไมอะ
ก็เห็นเห็นอยู่อะว่ามันของปลอม
ฉันผิดหวังในตัวคุณมากนะเน็ตที่คุณบอกว่ารักฉันน่ะก็คงจะปลอมเหมือนของที่ซื้อให้ใช่ไหม ขอบคุณคุณมากนะคะที่บอกฉัน เน็ตเราเลิกกันเถอะ
แมรี่แมรี่เดี๋ยวก่อน
คราวเนี้ยคุณก็เลิกกับมันได้สักทีนะคะ
คุณทำแบบนี้ทำไมอะนิว
ก็ฉันไม่อยากเป็นเมียน้อยคุณแล้วไงเน็ตส่วนอีนั่นก็อยากโง่เชื่อเอง ส่วนสร้อยเนี่ยฉันขอนะของแพงๆแบบเนี้ยทิ้งไปก็เสียดายแย่
มันกำลังจะดีอยู่แล้วเชียว คุณนี่แม่ง
คุณพูดดีๆนะเน็ต คุณก็ไม่ได้รักมันหรอกถ้าคุณรักมันอ่ะคุณจะมีฉันทำไม
อยากทำอะไรก็เชิญตามสบาย
เน็ต อ๋อไม่ง้อก็ได้ฉันเอาสร้อยไปขายอ่ะก็รวยแล้ว
อุ๊ย เป็นบ้าเหรอวะนิว
คุณกล้าดียังไงเอาสร้อยปลอมมาหลอกฉันอ่ะ
ผมไปหลอกอะไรคุณ ก็มีแต่คุณไม่เหรอพูดเองเออเองเรื่องสร้อยเนี่ย
แล้วใครมันจะไปคิดวะว่าคุณจะกล้าเอาสร้อยปลอมไปให้แมรี่มันจริงอ่ะ
นี่คุณ ถ้าผมรวยขนาดนั้นนะ ผมคงไม่ไปเกาะแมรี่มันหรอก
เว้ยโถ่เว้ย ดีเรื่อง
เฮ้ย แมรี่โทรมา
รับสิ
ฮัลโหลครับ อ๋อได้ครับเดี๋ยวผมไปหานะ โอเคครับ ไปก่อนนะครับ รอนานไหมครับ นี่อะไรหรอ
ใบหย่า
อย่าอะไรผมไม่อยาก
ถ้าไม่หย่าฉันก็จะฟ้องทั้งคุณ แล้วก็ชู้ของคุณด้วย
ชู้ นี่ คุณรู้เรื่องนิวเหรอ
คุณอย่าลืมสิว่าฉันเป็นใคร ที่เห็นว่าฉันโง่ฉันอาจจะแกล้งทำก็ได้ เอาล่ะ และอย่าลืมทำตามที่ฉันบอกด้วยนะ และหวังว่าเราจะไม่เจอกันอีก
เพื่อนๆอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง ติ๊ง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 ที่ช่อง Super Idol Studios ด้วยนะคะ